สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาและชาวราศีกุมภ์นะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่วันนี้มีเรื่องเล่าค่ะ คลิปนี้แอดมินพยากรณ์ดาวของชาวลัคนาราศีกุมภ์นะคะ ก็คือครึ่งเดือนหลังเนี่ยจะเกิดเรื่องราวอะไรขึ้นหลังจากดาวต่างๆขยับเข้าสู่ภพเรือนใด แอดจะเล่าให้ฟังก่อน กระทบเรื่องนั้นเรื่องนี้เล่าให้ฟังเป็นจากฉากไป เสร็จแล้วค่อยมาย่อสรุปให้ฟังคร่าวๆในตอนท้ายนะคะ เราเริ่มต้นกันที่ ดาวดาวพระอาทิตย์นะคะ ครึ่งเดือนหลังเนาะ เพราะฉะนั้นพุธเนี่ยที่เข้าไปในวันที่หนึ่งเราจะไม่พูดถึงละ เราพูดถึงไปแล้ว พระอาทิตย์จะยกเข้าสู่ราศีกันในวันที่สิบเจ็ดกันยายนนะคะ ตรงนี้ ตึงตึงตรงนี้นะคะ ในวันที่สิบเจ็ดพระอาทิตย์ยกเข้าสู่กันนะ เพราะฉะนั้นก็พระอาทิตย์เข้ามาอยู่ในตำแหน่งนี้ ซึ่งต้องบอกว่าพระอาทิตย์ก็ยังคงมีพลังและทิศทางที่ดีอยู่นั่นเอง แม้ว่าจะตกสู่ภพเรือนมรณะก็ตาม พระอาทิตย์ของคุณเป็นเจ้าเรือนปัตตนิ เพราะฉะนั้นในช่วงระยะเวลานี้คุณอาจได้ร่วมทุนร่วมงานนะคะ กับคนที่แตกต่างจากเดิม หรือมีจังหวะหรือโอกาสที่จะได้ในช่วงระยะเวลานี้ได้ทำงาน ที่เขาเรียกว่างานเก่านะคะ ดาวพระอาทิตย์ในตำแหน่งนี้ จะส่งผลให้เจ้าตาได้งานเก่าหรือได้เขาเรียกว่าคือมรณะเนี่ยไม่ได้ว่าเสียหายนะ มันมีทั้งคุณและโทษ เพราะฉะนั้นการที่พระอาทิตย์อยู่ในเรือนนี้ต้องบอกว่ามันอาจจะหมายถึงหุ้นส่วนธุรกิจหุ้นส่วนชีวิตในช่วงระยะเวลานี้มันรื้อฟื้นเรื่องเดิมเรื่องเก่าขึ้นมาและทำอะไรต่างๆในช่วงนี้เพิ่มขึ้น ขยับเพิ่มขึ้น อาทิตย์คือปัตตนิมรณะ แปลว่าเงินทองของคู่ครองคนรักอยู่ในลักษณะตำแหน่งที่ยังคงส่งผลดีให้กับเจ้าชะตา เพราะฉะนั้นคนที่มีคู่นะคะ ช่วงจังหวะที่พระอาทิตย์เข้ามาเป็นคู่วิชาการเนี่ย ต้องบอกว่าคู่ครองคนรักส่งเสริมให้เจ้าชะตาประกอบธุรกิจหรือไปเรียนอะไรเงี้ยเขาให้ หรือถ้าเจ้าชะตาทำงานที่มันเกี่ยวกับวานิชธนกิจ ทำงานอื่นๆต่างๆ ที่มันเกี่ยวกับการบริหารเงินให้คนอื่น จัดการเงินให้คนอื่น ถือว่าค่อนข้างดีและมีพลัง ปัตตานีมรณะเนี่ยก็ยังส่งผลให้เจ้าตาบางคนทำงานร่วมกับคนต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศ มีเจ้านายเป็นคนต่างประเทศ ทำงานร่วมกับคนที่เคยค้าขายหรือคนที่เคยร่วมงานกันมันกลับมาที่แอดบอกโปรเจกต์เก่ามันกลับมาคือคนเก่าๆมันกลับมานะคะ แล้วช่วงระยะเวลานี้เจ้าตาบางคน ต้องบอกว่าถ้าไม่มีคู่จะมีคนต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศต่างด้าวหรือคนที่แบบ ไม่ค่อยกระจ่างแจ้งนักอะเข้ามาพูดคุย บางคนแต่งงานกับคนที่เคยทำงานร่วมกัน เป็นเพื่อนร่วมงานกัน หรือเป็นหุ้นส่วนของเพื่อนสนิทตัวเอง หรือเป็นเพื่อนของเพื่อนอะไรก็ว่าไปนั่นแหละค่ะนะคะ นี่คือดาวพระอาทิตย์ตกเข้าสู่ภพเรือนมรณะ ในฐานะของความเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตานีเนี่ย มันไม่ใช่แค่สามีภรรยาเท่านั้น มันแปลว่าหุ้นส่วนคู่ครอง หุ้นส่วนชีวิต หุ้นส่วนธุรกิจ คนที่ทำงานร่วมกัน แอดมักจะบอกบ่อยๆว่า แม้กระทั่งคุณพ่อคุณแม่ที่มาทำร้านอาหาร ทำร้านกาแฟร่วมกันนะคะ แล้วด้วยความที่ตำแหน่งของดาวมันไม่ได้เป็นตำแหน่งเสีย เราก็จะต้องทายดีให้เจ้าตาฟัง และทายเรื่องระวังว่าอ่ะช่วงระยะเวลานี้บางคนบอกว่ามันก็เป็นอย่างที่แอดบอกอะแต่มีแต่อีกว่ามันทะเลาะเบาะแว้งกันนิดๆหน่อยๆลิ้นกับฟันแอดระหว่างคุณกับคู่ ไม่ว่าจะเป็นหุ้นส่วนหรือคุณกับคู่ครอง มันมีเรื่องกระทบกระทั่งกันนิดๆหน่อยๆแอดแล้วก็มีปัญหากันเล็กน้อยได้นะคะ แต่ถ้าอาทิตย์เป็นกาลีหรือดาวตั้งรับไม่ดีเนี่ยมันมีโอกาสที่ระยะเวลาเนี้ย มันต้องบอกว่า คู่เจ็บไข้ได้ป่วยนะคะ หรือช่วงระยะเวลานี้คู่เอาเงินไปทำอะไรที่ไม่ถูกต้องไปเล่นหุ้นหมดเนื้อหมดตัวสูญเสียเสียหายมาจนถึงเจ้าตา เราก็สังเกตกันนะ เพราะว่าดาวมันยังเดินไม่ถึงหรอกครึ่งเดือนหลังเนี่ยอีกสี่วัน แต่ทิศทางมันมาแล้วคู่ดูหมกมุ่นไหมคู่ดูเสียศูนย์ไหมคู่ดูมีปัญหาคู่ดูแบบไม่ใส่ใจในอะไร คือมีอะไรปิดปิดบังๆต้องประหลอกก่อแก่ถามกัน ว่าระยะเวลานี้เป็นอย่างไรเธอเอาเงินทองไปใช้อย่างไร คือเป็นคู่กันนะมันต้องได้พูดคุยกันนะคะเจ้าตา ต่อไปหลังจากพระอาทิตย์ขยับแล้วเนี่ยก็จะมาถึงหน้าที่ของดาวพุธนะคะที่เข้าไปสู่ราศีกันตามมาอยู่อย่างนี้นะคะ พุธตกอยู่ในเรือนมรณะพุธเป็นเจ้าเรือนปุตตะพุธเป็นเจ้าเรือนมรณะเอง เพราะฉะนั้นต้องบอกว่าพอปุตตะเข้าสู่ภพเรือนมรณะปุ๊บเนี่ยเจ้าตา ดาวพุธในเรือนนี้เป็นเกษตรนะคะคือแข็งแรง แข็งแรงเพราะอะไรอ่าอ่าพุธเนี่ยไม่ได้เป็นเจ้าเรือนอ่าถูกละพุธเป็นเจ้าเรือนปุตตะด้วยพุธเป็นเจ้าเรือนมรณะด้วยเขาเป็นเกษตรสองเรือนขออภัย เพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่าลักษณะของดาวเนี้ย ที่มันแฝงเรือนมา เจ้าตาบางคนในช่วงระยะเวลานี้คู่ครองคนรักมอบของสิ่งของให้เพราะมันมีทิศทางที่ดีใช่ไหมตั้งแต่ดาวพระอาทิตย์เข้าก็คือได้เงินได้ทองพอพระพุธมาเข้าอีกกระแทกซ้ำไปด้วยว่าคู่ครองคนรักหรือเพศตรงข้ามให้อะไรบางอย่างด้วยความเสน่หานะคะช่วงระยะเวลานี้เรื่องที่ต้องระวังที่สุดก็คือบางคนที่ยังไม่ได้แต่งงานเป็นแค่แฟนกันนะมีโอกาสว่าแฟนเจ็บไข้ได้ป่วยหรือบางคนบุตรหลานบริวารลูกน้องเด็กๆคนเล็กๆเนี่ย เจ็บไข้ได้ป่วยและ แอดมองว่ามันไม่ถึงขนาดนั้น แต่ ก็อยากเตือนให้ระวัง คือถ้าเกิดมีคนในครอบครัวเนี่ยท้องนะคะ ก็ต้องดูแลเขาให้ดี เพราะเขามีโอกาสที่จะเจ็บไข้ได้ป่วย และมันทำให้กระทบกระเทือนไปถึงบริวารหรือบุตรที่อยู่ในท้องของเขาด้วยนะคะ นอกเหนือจากนี้แอดก็มองว่าลักษณะของดาวปุตตะที่เข้มแข็งแต่มันแฝงเรือนมรณะ คือมัน มันก็จะได้มาแหละ ได้มาในสิ่งต่างๆ ในช่วงนี้สมดังใจ เช่น มีการตั้งครรภ์รอกันมานานแล้ว แต่ว่าคุณแม่ของคน อ่า คน อ่า คนที่ตั้งท้องเนี่ยอาจจะเจ็บออดๆแอดๆด้วยลักษณะของเรือนกระทบเรือนที่มันต้องบอกเจ้าตาล่วงหน้าว่าคุณมีโอกาสประสบความสำเร็จในเรื่องของบุตรหลานบริวารนะ แต่คุณต้องดูแล คุณแม่ที่ตั้งท้องขึ้นมาในระยะเวลานี้ว่าเขาอาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยไป แต่ด้วยความเป็นเกษตรอะ ถ้าเป็นตัวคุณเอง คุณเป็นคนท้องเอง แอดว่าคุณสบายสบาย เพราะว่าเกษตรของมรณะที่เป็นเกษตร ก็คือเรื่องของการ รอดพ้น รอดพ้นจากเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วย รอดพ้น อ่า และได้รับประโยชน์เสมอในเรื่องของความเสียหายนะคะ เจ้าตาระยะเวลานี้บอกไม่สบายใจเลย แอดมีอะไรแก้เคล็ดบ้าง แอดจะบอกว่าแก้เคล็ดเนี่ย ก็คือเรื่องของการไปเสียในสิ่งที่ควรเสีย อย่างเช่น เจ้าตาบอกมันยังไม่มีอะไรจะเสียเลย เอาไม่มีอะไรจะเสียไปเสียในเรื่องของการประกันซะ ไปทำประกันด้วยจิตใจที่ดี แล้วก็บริสุทธิ์นะคะ ว่าถ้าเกิดการ การใช้เงินเพื่อทำวงประกันนี้ หนึ่ง เราก็จะอยากเก็บเงินไว้ในอนาคตในกรณีบาง บางประกันมันมีการสะสมใช่ไหมคะ ก็เก็บเงินไว้กับสอง ถ้ามันประกันแล้วหมดไป เราไม่ได้ใช้ประโยชน์ เราไม่ได้อยากใช้ประโยชน์จากเงินก้อนนี้หรอก แต่ถ้าเกิดใครเขาเดือดร้อนแล้วเขาอยู่ในวงเงินประกันบริษัทประกันเดียวกับเรา แชร์กับเราก็ขอให้เขาได้หมดทุกข์หมดโศก และได้ใช้เงินก้อนเนี้ย คุณตั้งจิตให้ดีทุกเรื่องมันเป็นเรื่องของพลังงาน โลกใบนี้เป็นเรื่องของพลังงาน เป็นเรื่องของจิตใจทั้งนั้น ถ้าเกิดคุณศึกษาคำสอนของพระพุทธเจ้า ทุกเรื่องเป็นพลังงานทั้งนั้น และถ้าเราเชื่อพลังงานฝ่ายดี ทิศทางชีวิตเราไปจะเป็นทิศทางที่ดีนะคะ เจ้าตา ช่วงระยะเวลานี้เนี่ย มรณะเป็นเกษตร บางคนบอกกำลังศึกษาเล่าเรียนแอดไทยเรื่องเรียนด้วย ก็มีโอกาสค่ะ จะสอบชิงทุน มีจังหวะสอบชิงทุนและทีนี้ปลายทางมันอยู่ที่ไหนล่ะ ปลายทางของพระพุทธมันเป็นเกษตร ปลายทางของพระพุทธหรือต้นทางก็มาจากปุตตะด้วย เพราะฉะนั้นมันมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จ หยิบจับเลยค่ะ ทุกวันนี้ทุ่มไปเลย ทุ่มไปสุด สุด สุดตัวเจ้าตา เจ้าตาบอกว่า หนูเรียนไม่เก่งนะ หนูจะไปสู้ใครได้ ดวงเป็นแบบนี้คุณทุ่มเลย เอาเท่าที่คุณได้ เต็มที่ละ เหมือนกับที่หลวงพ่อหลวงพี่เวลาที่ท่านนั่งวิปัสสนากรรมฐานแล้วท่านบอกว่าตายเป็นตาย รอบนี้ตายเป็นตาย คุณเชื่อสิ ดาวแบบนี้คุณจะอ่านตรง คุณจะเจอข้อความถูกต้อง คุณจะเจอสัญญาณอะไรบางอย่าง ที่ทำให้คุณจำแม่นและทำให้คุณสอบติด แต่ไม่ได้หมายถึงว่า แอดเราจะสอบตอนไหนดี ตอนดาวขึ้นเป็นราชาโชคมหาจักรมหาอุดอย่างนี้เลยไหม เจ้าตาสอบไปโดยที่กรรมใหม่ไม่ได้สะสมอะไรเลย ก็ได้มาเท่ากับที่กรรมเดิมมันให้ละค่ะ อย่างแอดอะ แอดสอบราชการกพติดในครั้งแรกเนี่ย แอดสอบเพื่อตามใจคุณพ่อ เพราะฉะนั้นแอดก็สอบแบบ แต่ต้องอ่านไง เพราะพ่อแอดเป็นคนมาควบคุมการอ่าน แต่สิ่งที่แอดอ่านก็คืออ่าน อ่านอันนี้ค่ะ อ่านแบบฝึกหัด เมื่อเราย้อนไปดูดวงตัวเอง เราจึงรู้ว่าดาวเราเข้า ทุกแบบฝึกหัดที่แอดออกมันเรียงกันออกเลย ในกพออก เป๊ะๆๆๆๆๆเลย แอดเป็นลำดับที่เก้าของภาค และแอดจะบอกว่าแอดอะ <laughs> ไม่ไป ไม่ไปดูด้วยว่าสอบติดไหม เพื่อนโทรมาบอก แอดเชื่ออย่างนั้นนะคะ คุณจะเจอเล่มถูกต้อง และแอดไม่เคยขวนขวายที่จะไปหาเลย คุณพ่อไปหาหนังสือแบบคนข้างบ้านเขาสอบติดเล่มเนี้ย แอดก็เอามาอ่าน แล้วทุกคนก็สอบติดหมด คนที่อ่านเล่มนี้สอบติดหมด อันนี้คือเป็นประวัติของหนังสือ และมันมาหายตรงแอด ซึ่ง ซึ่งพี่เขาแบบโมโหมาก พี่คนที่ให้ยืมอะ แอดเป็นคนไม่รักษาของค่ะ มันอาจจะต้องสิ้นสุดหน้าที่ของมันตรงแอดก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็จะบอกเจ้าพ่อตาว่าลงทุนทุ่มเทเลยนะคะ คุณจะได้ ถ้าเกิดคุณอยากจะสอบอะไรในช่วงระยะเวลานี้โดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของวิทยาศาสตร์ เรื่องของการต่างประเทศ เรื่องของการเงิน คุณทำนะ มรณะแปลว่าการเงินของคนอื่น คุณเป็นเจ้าหน้าที่การเงิน คุณเป็นผู้ตรวจสอบการเงิน คุณจะเป็นผู้บน- ผู้ทำบัญชี ผู้ตรวจสอบบัญชีแล้วคุณทำ บางครั้งช่วงระยะเวลานี้มรณะเป็นเกษตรแฝงเรือนปุตปุตตะ แปลว่าอะไรฮะ เดินทางไปที่ใหม่ๆ ได้รับเชิญไปดูงาน มรดกมาไหม มรดกก็มา ก็พุธมันเป็นอะไรล่ะ พุธมันเป็นมหาอุด พุธมันเป็นเกษตราธิบดีแข็งแรงขนาดนี้ คุณเนี่ยเป็นคนที่บอกเลยว่า ความตายได้ตายไปแล้ว ความวุ่นวายได้ไปจากคุณ การเจ็บไข้ได้ป่วยของคุณจะดีขึ้น และถ้าไม่เคยป่วยมาเลย ไม่ป่วยแล้วค่ะ ในระยะเวลานี้นะคะ เห็นไหม ลัคนาราศีกุม เลิศ สแมนแตน ต่อไปนะคะ ดาวพระศุกร์ยกเข้าสู่ราศีตุลในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยา เห็นไหมคะ เลขหกตัวสีขาว อยู่ในราศีตุลเป็นเกษตราธิบดี อีกด้านหนึ่งเป็นพันธุ อีกด้านหนึ่งเป็นสุภะ โอ้โห เรียกว่า ถ้าคุณยังมีพ่อแม่และอยู่กับพ่อแม่ พ่อแม่คุณแข็งปักนะคะ เขาเรียกว่าอยู่เบื้องหลังที่จะทำให้เจ้าตาแบบ ไปข้างหน้าได้อย่าง ได้อย่างมั่นคง ดาวศุกร์ที่เป็นเกษตรในเรือนสุภะเนี่ย ส่งผลให้ชาวตุลในช่วงระยะเวลานี้แข็งแกร่ง มีชื่อเสียง เลื่อนตำแหน่ง เลื่อนขั้น เจ้าตา ถ้าคุณวางแผนในเรื่องของอนาคต นี่คือจังหวะที่คุณกำลังจะเดินทางไปสู่แผนนั้นนะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในลำดับของบันไดเท่าไหร่ มีสิบขั้น คุณก็อยู่เนี่ย สาม ห้า เจ็ด เก้า สิบ เอ็ด เลยของคุณไป คือมองเห็นเส้นทางและวางแผนในลำดับขั้น และในระยะเวลานี้เรียกว่าช่วงระยะเวลาคูณสองของคุณสุภาพเป็นเกษตร พระศุกร์เป็นเกษตร ได้รับการยอมรับนับถือ ได้มีคนหลงงมงายลุ่มหลงในตัวคุณเหลือเกินนะคะ ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ ไปพูดจาอะไรต่างๆก็ตาม จะเป็นน้องหญิง จะเป็นท่านพี่ จะเป็นท่านพ่อ จะเป็นพญานาคราชอะไรก็จะมีคนเชื่อคุณในลำดับแบบเยอะนะคะ อันนี้คือเรื่อง เรื่องที่ไปทำผิดนะ แต่เรื่องที่ เรื่องที่ถูกต้อง สุภลักษณ์สถิตภพสุภะ ตำแหน่งหน้าที่การงานขยับ การเดินทางไปต่างประเทศมากฎหมายเกี่ยวกับการต่างประเทศ แตกฉาน ไปทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการขยายตัว แฟรนไชส์ อะไรก็ว่าไป รุ่งเรืองนั่นแหละค่ะ นะคะ ระยะเวลานี้ก็ในการแฝงเรือนคือพันธุใช่ไหมล่ะ พันธุสุภะก็ต้องแปลว่าเจ้าชะตาในช่วงระยะเวลาเนี้ย มันเกิดความมั่นคงในอาชีพของตัวเองละ โดยความมั่นคงนั้นน่ะ มาจากผู้ใหญ่ มาจากญาติมิตรพี่น้อง บางครั้งอาจจะเป็นญาติพี่น้องคู่ครองให้ประโยชน์ หรือญาติมิตรพี่น้องของหุ้นส่วนที่ชอบเจ้าชะตา คุณได้รับการช่วยเหลือจากผู้ใหญ่จนเกิดความรุ่งเรือง เกิดความมั่นคงนะคะ บางคนในช่วงนี้ซื้อบ้านซื้อรถ โดยมีผู้ใหญ่ผลักดันดูแล ผู้ใหญ่อาจจะให้ที่ดินคุณเอามาสร้าง ผู้ใหญ่อาจจะช่วยลงดาวคุณมาผ่อนต่อ บ้านรถที่ดินทรัพย์สิน ถ้าคุณเป็นฝ่ายค้านอยู่ระยะเวลานี้มีตัวตนค่ะ เป็นฝ่ายรัฐบาล เจ้าชะตาเป็นนักปกครอง เป็นนักบริหาร ทำงานในกระทรวงอะไรต่างๆได้ เป็นเจ้านาย เป็นผู้บังคับบัญชา และมีอำนาจมากขึ้น สำหรับคนอยู่ต่างประเทศมีโอกาสมีบ้านและที่ดิน ถามว่าใครจะให้อะแอด เอา ฟังตอนต้นไหม ฟังตอนต้นไหมที่แอดบอกว่าดาวปัตตานีอยู่ในเรือนมรณะ เขาจะให้คุณเป็นรางวัล แต่บางทีมันก็ต้องเป็นวงรอบนะ พันธุสุภะพันธุมรณะ หรือสุภะสุภะอะไรพวกเนี้ย บางครั้งมันเป็นวงรอบของชีวิตที่คุณอายุ หกสิบ แล้วคุณได้ ห้าสิบ แล้วคุณได้แบบนี้ค่ะ มันก็เป็นวงรอบว่าคุณจะได้ในช่วงจังหวะใด เพราะคนมาฟังแอดมันหลากหลายนะคะ และมันเป็นการทำนายโดยรวม ฟังเป็นไกด์ไลน์นะคะ เอาแหละ ดาวครบทุกอันเรามา สรุปรวมกันนะคะ ชาวลัคนาราศีกุม ชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยต้องบอกก่อนว่าในระยะเวลาเนี้ย เจ้าชะตาเนี่ย ดาวพระเสาร์เจ้าเรือนวินาศยังโคจรทับดวงชะตาอยู่เพียงแต่ว่าการทับเนี่ย มันเป็น ดาวองค์เกณฑ์ แต่มัน พักองศา เบื่อไหมล่ะเบื่อ คิดมากซ้ำซากอารมณ์เนี่ยเป็นตัวตน เจ้าชะตาทำอะไรไม่ได้ นอกจากอดทนสำหรับดาวเสาร์ที่ถอยหลัง ยกเว้นคุณจะมีเสาในพื้นดวงเกิด อยู่ตรงไหนก็ช่าง แล้วมีองศาสอดรับกัน แล้วเดินถอยหลังด้วยกันระยะเวลานี้คุณอาจจะปังในบางอย่างแหละ นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการต่างประเทศ นะ เพราะฉะนั้นตัวตนก็จะเป็นอย่างนี้นะคะสำหรับชาวลัคนาราศีกุมภ์ แล้วก็ ในส่วนของการเงิน ดาวพฤหัสเนี่ย เริ่มช้าลงแล้วนะ แล้วเดี๋ยวจะหยุด เขาเรียกว่าถอยหลังนะ ห้ามมาเถียงกับแอดอีกนะว่ามันไม่มีหรอกในโลกใบนี้ที่ดาวจะถอยหลัง เราจะต้องทำตัวเข้าเมืองตาเหลียวต้องเหลียวตาตามนะคะ ฟังโหราศาสตร์ก็ต้องเข้าใจว่าดาวถอยหลังหมายถึงการโคจรที่ทางโหราศาสตร์ เรียกว่าพักองศาและพูดให้เข้าใจง่ายๆว่าดาวถอยหลังนะ อย่ามาวิทยาศาสตร์ เพราะว่าคุณกำลังฟังศาสตร์โหราอยู่ เพราะฉะนั้นเมื่อดาวพฤหัสเนี่ย พักองศาหรือเดิมช้าๆลง สถานการณ์ในเรื่องของการเงินของเจ้าชะตาหรือว่าความมั่นคงของคุณเนี่ย มันเกิดความพลิกผัน ผิดพลาด มันเกิดความล่าช้า ดาว เจ้าเรือนพันธุและเจ้าเรือนสู่พระ นะคะ คือดาวพระศุกร์หรือดาวการเงินน่ะ เขาก็จะอยู่ในลักษณะที่ลำบากลำบนนิดนึงก่อนวันที่ ยี่สิบ กันยา หลังจากนั้นดีขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องประคับประคองตัวเองไปสำหรับรายจ่ายที่สูงขึ้นมีปัญหานู่นนี่นั่นเพราะอะไร ก่อนหน้านี้ตอนอยู่ตรงนี้ เลงตะปึ๊ดเลยกับดาวประจำตัวใช้เงินเก่งมาก แล้ว แล้ว แล้วชาวมีนก็ใช้เงินเก่งมาเป็นปีแล้วนะคะ มันไม่ใช่เรียกว่าการใช้เงินเก่งหรอกแอดว่า บางทีคุณมีรายจ่ายสูงเพราะว่าคุณมีปัญหาในเรื่องพี่น้องมาพึ่งพา คู่ครองมีปัญหาในเรื่องการเงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะมีแนวโน้มว่ามันเป็นเรื่องของการจำเป็นต้องใช้จ่ายบางทีพ่อแม่พี่น้อง บางทีลูกหลานอะไรเงี้ย ตัวเจ้าตาเนี่ย หลังยี่สิบไปแล้วอะ เงินก้อนจะมานะคะ แต่จะบอกให้ว่าให้ระวังสำหรับคนที่ทำงานโรงงานอะไรระยะเวลาเนี้ย ถ้าถามแอดอะ มันก็มีเกณฑ์อยู่เหมือนกันนะคะ ลักษณะของดาวอังคารเนี่ย หรือดาวเจ้าเรือนการงานไปอยู่ในภพเรือนปุตตะ เขาเรียกว่าการงานใหม่ การงานใหม่อะเราก็ต้องตีขุมตีคุมไว้เลย ถูกให้ออก เพราะโรงงานปิด อ่า อันนี้แอดพูดปุ๊บเครียดเลย ไม่ค่ะ เราก็ต้องระมัดระวังของเรา ถ้าถูกให้ออกเพราะโรงงานปิด มันต้องมีเงินชดเชย เจ้าชะตาทำตนไม่ดีในที่ทำงาน ถูกให้ออก เพราะมันเจองานใหม่ เพราะฉะนั้นช่วงนี้เป็นไง อย่าทำตัวเองขัดแย้ง หรือมีปัญหาในเรื่องการงาน นะคะ อย่าทำตัวคิดคดทรยศทุจริตในเรื่องของการงานนะคะ ลักษณะของงานเนี่ยก็เลยมันเป็นลักษณะของเข้าไปอยู่ในเรือนปุตตะ นะ ดาวอังคารเข้าไปอยู่ในเรือนปุตตะ เพราะฉะนั้นก็สำหรับบางคนเนี่ย ปุตไม่ใช่สำหรับบางคนแหละ สำหรับคนที่เกิดวันอังคาร มันเป็นพินทุบาทเด้อนะคะ ต้องระวังที่สุด เพราะฉะนั้นหลายคนในช่วงระยะเวลานี้ บางคนไม่ได้มีปัญหาอย่างที่แอดบอกเลย แต่ว่ามันมันวนปัญหามาจากตัวเองคิดมาก เพราะว่าอะไร เสามันถอยหลัง ตัวตนมันถอยหลัง เพราะฉะนั้นช่วงระยะเวลานี้นะ จะมองหางานใหม่ หรือจะมองหาสิ่งใหม่ หรืออะไร เราหาไปเรื่อยๆ เพราะมันมีโอกาสไปกระทบกับเรื่องใหม่ นะคะ แต่จะบอกเลยว่า เนี่ย สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด เริ่ม เริ่มดีขึ้นนะ เพราะฉะนั้นน่ะ ด้วยดาวพระอาทิตย์และดาวพุธเนี่ย เขาเข้าไปอยู่ในเรือนมรณะ มันมีเรื่องของการ จบเพื่อขยับ ปรับเพื่อเปลี่ยนแปลง นะคะ เจ้าชะตาจะเข้มแข็งมากขึ้นไปอีก ใน ใน ในเดือนกัน อันนี้กันยาเนาะ ในเดือนตุลานะคะ เพราะดาวพวกเนี้ย ดาวเจ้าเรือนมรณะจะเข้าสู่ภะ คือจบจากที่เก่าไปเริ่มต้นใหม่ นะคะ เพราะฉะนั้นการงานแอดบอกเลย อย่าสร้างปัญหา ร่วมมือกับทุกคนนะ ไม่ทำอะไรผิดกฎทรยศอะไรทุจริตอะไรก็แล้วแต่นะคะ ไม่ขัดแย้งกับใคร ไม่ใจร้อน ไม่เลย ไม่เลย โดยเฉพาะกับคนที่อายุน้อยกว่านะ นะคะ ต่อไปนะคะ ในเรื่องของ ของความรักนะ ความรักเนี่ย คนมีคู่เนี่ย ต้องบอกว่าให้ระวังการเจ็บไข้ได้ป่วยของคนรักใช่ไหม กับสองมันมีโอกาสได้รับมา เพราะฉะนั้นคุณสังเกตดาวพระอาทิตย์ของคุณได้ว่ามาดีหรือมาร้ายวะ ถ้ามาดีนะช่วงระยะเวลานี้คู่ครองคนรักให้อะไร มาร้ายในเจ็บไข้ได้ป่วยละ นะคะ ในส่วนของเจ้าตาถามว่ามีการทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันไหมในช่วงระยะเวลานี้ ก็ต้องบอกว่า การขัดแย้งเนี้ยนะคะ มันเป็นเรื่องของการพูดจาในแบบที่จะสร้างความเจ็บปวดทางจิตใจให้กันเล็กๆน้อยๆนั่นแหละ ไม่ได้มีอะไรมาก ถ้าจะขัดแย้งกันเจ้าตาจะขัดแย้งกันทะเลาะกันในเรื่องของการดูแลลูก หรือถ้าเป็นคนไม่มีลูกทะเลาะกันในการดูแลบริวารบุตร ไอ้คนตัวเล็กตัวน้อย ไอ้ลูกหมาลูกแมวอะไรอย่างเงี้ยทะเลาะกัน แล้วมันถามว่ามันเป็นเรื่องใหญ่ไหมล่ะ มันไม่เป็นเรื่องใหญ่นะคะ เพราะฉะนั้นต้องแยกให้ออกว่าเราทะเลาะกันอยู่เนี่ย จริงๆแล้วเรารักกันอยู่นะ เท่านั้นแหละ แต่คนโสดเนี่ยนะ ยี่สิบเอ็ด กันยาค่อยมาคุยกัน ก่อน ยี่สิบเอ็ด กันยา บางคนไปกันไม่รอดก็มี คนโสดประเภทที่ว่า อ่า ไม่ มัน มันจะเรียกว่า คนที่ยังไม่ได้แต่งงาน และคนโสด ไอ้คนที่ยังไม่ได้แต่งงานก่อน ยี่สิบเอ็ด กันยาปัญหาเยอะ ขัดแย้ง เป็นตัวของตัวเอง หรือบางทีคู่ อ่า แฟนน่ะ แฟนนะ ยังไม่ใช่สามีหรือภรรยา แฟนให้เงินมาใช้ของเขาหมดเลย เขาก็จะมองเลยว่าตาใช้เงินเก่ง หาเงินมาด้วยกันแต่ใช้เงินเก่ง อ่ะ อีกคนนึงออกตลอดแถมคุณยังไม่จ่ายภาษีอีก <laughs> เพราะฉะนั้นคุณเลยหนีกลับบ้าน เอาจบนะ แอดบอก อ่ะ แต่ว่าช่วงระยะเวลานี้ ดาวพุธ ดาวพระอาทิตย์นะคะ อยู่ในเรือนมรณะ มีการพูดคุยทางไกลเกี่ยวกับเรื่องของความรัก นะคะ มีโอกาสพบเจอความรักแบบคุยกันทางออนไลน์ ความรักที่ไม่ได้อยู่ด้วยกัน ความรักแบบไกลๆ ทำความรู้จักกันแบบไกลๆ เพราะฉะนั้นคุยกันไปได้เรื่อยๆ แอดยังไม่ฟันธงว่าคนที่ไม่มีแฟนมาเจอตอนนี้มันดีไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ต้องบอกว่านั่นแหละ สิบแปด กันยา ต้องบอกว่ามันดีขึ้นทั้งเรื่องหุ้นส่วนคู่ครอง คนรักคุยกันรู้เรื่องขึ้น แต่รายจ่ายสูงขึ้น ถูกคนรอบตัวเนี่ย สร้างปัญหาให้นะคะ ต่อไปในเรื่องของสุขภาพบ้าง ลัคนาราศีกุมภ์สุขภาพของคุณในระยะเวลานี้แอดว่านะ ในเดือนกันยายนเนี่ย จะเป็นแบบปวดหัวตัวร้อนเนี่ยเป็นแน่ๆ คิดมากคิดเยอะคิดกัดคิดกุมกุ้มใจสารพัดสารเพ เพราะว่าดาวพระอาทิตย์กับดาวราหูเนี่ยเล็งกัน โอ้รายจ่ายมันเยอะ เยอะซะจนป่วยนะคะ ป่วยแล้วเป็นไร เครียดลงกระเพาะ ท้องอืด ลำไส้ กลางลำตัว หูตาคอจมูกก็มา เยอะมากเลย เพราะตอนแรกดาวมันกองกันอยู่ตรงเนี้ย หนึ่งสี่หกนะคะ แอดบอกนะ ไม่ต้องไปทะเลาะกับใครทั้งนั้นนะ ทะเลาะเราขึ้นเราอะ ลัคนาราศีกุมภ์ ไม่พูดเยอะ อยู่เงียบๆ มีสติ มีสมาธิ แก้ปัญหาทุกอย่างด้วยความสงบสุขนะคะ ไปเลยไปปลูกผักเลี้ยงปลา ทงปลาทองปลาหางนกยุงอะไรในช่วงระยะเวลานี้ บรรเทาไฟ บรรเทาไฟในใจตัวเองนะคะ ดาวเสาร์เป็นธาตุไฟมันทับเรือนอยู่ แต่ก็ต้องอย่าลืมว่าคุณมีดาวพฤหัสที่ดี ซึ่งแน่นอนอ่ะมันเริ่มเดินช้าแล้ว มันเครียดมันวิตกกังวล แต่ทั้งหลายทั้งปวงแอดบอกแล้วว่ามันดีอ่ะ เห็นไหม ในแต่ละเรื่องในแต่ละดาวที่เข้าไปในแต่ละฉาก มันดีหมด แต่คุณต้องทำความเข้าใจเวลาคุณพบว่ามันไม่เห็นดีเหมือนที่แอดบอกเลย บางครั้งมันไม่ดีอ่ะ ลองอ่านสิ บางคนเขาก็ตรงอ่ะ เพราะอะไร เพราะว่าเรามีดาวตั้งรับที่แตกต่างกันค่ะ เหมือนคุณมีเลขบัตรประชาชนน่ะ ไม่มีใครซ้ำสักคน เลขดาวก็ไม่มีใครซ้ำ ศักยภาพของดาวเนี่ย ขนาดว่าเกิดใกล้เคียงกันน่ะ เป็นคู่แฝดยังไม่เหมือนกันเลย การดูคู่แฝดก็มี มีวิธีของการดูนะคะ ไม่ใช่อย่างคนที่สองเกิดมาบนโลกใบนี้ ก็ไม่ใช่ใช้เวลานั้นนะ แต่ใช้เวลาของคนที่หนึ่งมาตั้งคนที่สอง เพราะฉะนั้นคู่แฝดจึงไม่ใช่ลักษณะเดียวกันนะ เจ้าตาก็เช่นกัน ดาวรวมจึงเป็น guideline ฟังดวงดาวแล้วต้องเข้มแข็งในจิตใจ พาตัวเองไปในทิศทางที่ดีโดยไม่เป๋ไปไปในเรื่องที่ดาวบอกว่า เฮ้ย แกเคยเป็นแบบนี้ เดี๋ยวแกก็จะต้องตกหลุมตกล่อง แกจะต้องไปทรยศหักหลัง แกต้องไปทำอะไรที่ไม่ดี คุณก็เดินไปด้วยความเข้มแข็งในภพชาตินี้ คุณก็จะประสบความสำเร็จเต็มที่ในการฟังดาวเพื่อไปบริหารตัวเอง นะคะทั้งหลายทั้งปวงเป็นดวงดาวของชาวลัคนาราศีกุมภ์ ขอบพระคุณที่ฟังกันมาจนถึงนาทีนี้ ขอบพระคุณทั้งการสมัครสมาชิกช่อง สมัครสมาชิกเพจ ส่ง Super Thanks ให้ขอบพระคุณอย่างที่สุดเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ